ฮะ เฉลยด่วนอุปกรณ์หาง่าย เฉลยครับคลิปนี้เลยนะเอายางครับเข้าไปครับ เบิ่งวิธีเล่นก่อนเนาะเบิ่งวิธีเล่นก่อนครับ หนังยางหนังยางมันมาอยู่นิ้วนี้ครับหนังยางอยู่นิ้วนี้เนาะเบิ่งวิธีเล่นแล้วอ่ะเฉลยครับฮะ หลายคนก็นอนบ่หลับคือเก่าเลยพี่น้องเอาหนังยางเข้าไปครับ แล้วก็อันนี้โป้เฮานะครับยัดเข้าไป โป้ยัดเข้าไป แล้วก็ บิดนิดนึงแล้วก็เอานิ้ว นิ้วกลางครับมือนี้บ่ผิดนิ้วดอก <laughs> เดี๋ยวบอกอยู่นิ้วกลางกดไว้ แล้วก็นิ้วโป้งครับนิ้วโป้ง นิ้วโป้งมามามาส้นกันกับนิ้วนิ้วนางครับมาส้นกันไว้เด้อบังไว้น้อยนึงครับ แล้วก็ แล้วเราก็ปล่อยนิ้วที่เราเกาะกันไว้เนี่ยปล่อยนิ้วนี้ครับแล้วก็ปล่อยนิ้วนี้เด้อปล่อยนิ้วนี้ นี่ครับยางมันสิ โค้งเข้ามาเนาะ <laughs> นอนครับหลายคนก็นอนบ่หลับคือ